หนึ่งนาทีกับกปถ.
ยางรถยนต์เป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนและรองรับน้ำหนักของรถทั้งหมด เจ้าของรถต้องหมั่นตรวจสอบให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ การเติมลมยางต้องเติมในปริมาณแรงดันลมที่กำหนดไว้ในสมุดคู่มือรถ การเติมลมยางมากไปจะทำให้ยางตึงเกินไปและอาจจะระเบิดได้ แต่หากเติมน้อยไปอาจทำให้ส่วนหน้าของยางเสียดสีกับพื้นถนน ทำให้เกิดความร้อนสูงและระเบิดได้เช่นกัน ดังนั้นจึงควรตรวจสอบลมยางอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และเมื่อขับรถระยะไกลควรจอดพักรถเป็นระยะเพื่อให้เครื่องยนต์และยางมีโอกาสพัก นอกจากนี้ควรมีการสลับยางตามระยะทางที่กำหนดในคู่มือรถแต่ละประเภท และหากสังเกตว่ายางเกิดการสึกหรอเร็ว แสดงว่าเกิดความผิดปกติกับศูนย์ล้อ ควรให้ช่างที่ชำนาญตรวจเช็คและตั้งศูนย์ล้อเป็นประจำทุกๆหกเดือน หรือภายหลังจากการทำการซ่อมช่วงล่างทุกครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของยาง และเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม